สวัสดีค่ะ อีสานฝรั่งแฟมิลี่ มื้อนี้ออกมาย่างเด้อพี่น้องเด้อ สิบเอ็ดนาฬิกาตอนเช้า หมอกพี่น้องเอ้ย ขนาดสิเที่ยงแล้วหมอกยังบ่ทันได้เบิดอยู่พี่น้องมึงเอาโลด หมอกเต็มอยู่ ป้าบังแอปเปิลพี่น้องจ๋า เพิ่นพากันมาตักแตะตัดแต่งกิ่ง มึงหมอกขาวอัวตัวอยู่นั่นพี่น้อง
Es ist auch ein Nussbaum in der Stadt.
อืมเดี๋ยวไปเห็นอีหยังเลย มืดคักมืดเนี่ย อีสานฝรั่งก็เลยได้ออกมาสวยๆพี่น้องมันมืด ออกมาเดินเด้อพี่น้องออกมาย่างออกกำลังกาย น้องแกะ มาย่างกับ องครักษ์ <laughs> องครักษ์เด้อพี่น้องเด้อ
Kann du gleich nochmal eine Frage stellen?
หาองศาเด้อพี่น้อง ป้าบักแอปเปิลเพิ่นมาตัด ตัดแต่งกิ่ง บ่ให้มันสูงเนาะพี่น้องเนาะ หน่วยมันจังไง กันเพิ่นมาตัด ป้ามายางนี่พี่น้องว่ามีหยังหรอกมือเนี่ยออกมา ออกกำลังกาย ตอนเป็นวันหยุดเนาะพี่น้องเนาะ วันอาทิตย์ เว้ากับเว้าซะ อืม เลยพามาเที่ยวพี่น้อง มีแต่หมอกพี่น้องเอ้ย หมอกหลายคักหลายเนี่ย ขนาดจิเที่ยงแล้วนี่นี่ สิบเอ็ดโมงสิเครื่องแล้ว คุณ มองหน้าเพิ่นปลูก พืชเนาะอันเนาะ นี่พี่น้องต้นมักแอปเปิลถ้าเพิ่นบ่ตัดมันสิเป็นทรงนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ ถ้าเพิ่นบ่ตัดแต่งกิ่งมันก็สิเป็นจังซี่ล่ะ
Ja, das
หน่วยก็สิน้อยเด้อพี่น้องหน่วยสิบ่ใหญ่
sind ganz alte Bäume.
อืม เพิ่นก็ต้องมาตัดออกให้มันห่างๆไว้พี่น้องหน่วยมันจังหน่วยใหญ่แล้วมันก็ดก นี่คันเพิ่นบ่ตัดมันสิเป็นจังซี่ล่ะ คือของอีสานฝรั่งล่ะของยายจอยบ่ตัดคือกัน <laughs> บ่ได้ไปตัดบ่มีเวลาไปตัด มันก็เขียนจังซี่ล่ะของยายจอยพี่น้อง ก็หน่วยใหญ่อยู่แต่มันบ่ดกไหมพี่น้องเพราะว่าเฮาบ่ได้ตัดเนาะค่ะเนาะ เอาไปใส่ละเพิ่นผู้เพิ่นนั่น อัน มายางมาหั่น เพิ่นก็มายางอยู่เด้อค่ะเด้อมีคนมายางอยู่
Guck, kaputt in den Bäume.
อืม น่ะพี่น้องถนนอยู่ทางบน ทางยางหลายเส้นเด้อพี่น้องเด้อยายจอยขึ้นมาทาง ไปอเดนส์แบ็กเด้อพี่น้อง เส้นที่ยายจอยมาไล่สดนั่นล่ะ นี่ สารฝรั่งมาเส้นนี้เด้อพี่น้องเด้อ ยายจอยพามาเที่ยวนะคะเนาะ มาเที่ยวเด้อค่ะเด้อ นี่ล่ะ น้อง มึง
Das Eiche.
เพิ่นจะมาเฮ็ดฟืนนี่นี่พี่น้องจ๋า ต้นบักใหญ่ ยายจวนสิป้ามามึง จะสะมืนเด้อล่ะ โอ้ย มึง คันบ้านเฮาบ่มาเฮ็ดฟืนนี่เนาะพี่น้องเนาะ มึงเจ้าว่าบ่ อืม เพิ่นสิตัดเฮ็ดฟืนนี่นี่พี่น้อง ของเพื่อนบ้านเด้อเด้อเพื่อนบ้านของยายจ้อยนี่ล่ะ มึงเนี่ย มึงเนี่ย คันบ้านเฮานี่เอาไปเฮ็ดเฮียนดิ <laughs> บ่เอามาเฮ็ดฟืนนี่เนาะมึงเจ้าว่าบ่ นี่ นี่ เฮ็ดฟืนไว้ซะ ผิงหนาวเด้อค่ะเด้อ นี่ เพิ่นพา อืม แต่เสียดายเนาะพี่น้องเนาะคันบ้านเฮาไหมเนาะนี่ไหม เฮ็ดเฮียนได้หลังหนึ่งพุ่นนี่นี่ มูเจ้าว่าบ่ มูเจ้าว่าคือยายจอยบ่ มึงเนี่ย